อ่ะ ถามมาว่าเทคนิค การเลือกหุ้นเลือกยังไงใช่ไหม เทคนิคของการเลือกหุ้น เวลาเราจะเลือกหุ้นน่ะ อยากจะให้เลือกหุ้น ที่อยู่ในเซ็ตห้าสิบ ไม่รู้ว่าเข้าใจความหมายของเซ็ตห้าสิบหรือเปล่านะ ก็คือ ห้าสิบ บริษัทที่มี Market Cap อยู่ในตลาด ห้าสิบ ตัวแรกอ่ะ อืม หุ้นดีพื้นฐานดีเนี่ย เราก็มาดูกดตรงนี้ watch จะมีเซ็ตเนี่ยบอกเนี่ย เราจะดูตลาดไม้คือตลาดเล็ก หรือจะดูจะจะดูตลาด เซ็ต เซ็ตก็คือปกติที่เราเราเล่นกันนี่แหละ อืม หรือ แต่ไผ่อยากให้ดูเซ็ตห้าสิบ อ่ะ มาดูเซ็ตห้าสิบมีอะไรบ้าง เนี่ย มันก็จะมีหุ้นเห็นไหม ห้าสิบ ตัวแรก ห้าสิบ ตัวแรกที่ดีที่สุด เนี่ย ไมค์ก็เลือกเอาเลยเนี่ย Advance บี เอ เอ็ม บี บี แอล อะไรเนี่ย มีหมด เห็นไหม ห้าสิบ ตัว เค ที บี K Bank เนี่ย True เนี่ย Black แล้วก็อยู่นะ คือหุ้น ห้าสิบ ตัวเนี้ยเป็นหุ้นที่ มีมูลค่ามี Market Cap มากที่สุด จะถามว่าวิธีการเลือกหุ้นเนาะของไผ่ใช่ไหม เวลาไผ่เลือกหุ้นก็หนึ่งเลยดูในเซ็ตห้าสิบ สอง เลือกหุ้นที่พื้นฐานดี หุ้นใหญ่ ต้นเทรน อ่ะถามว่าสมมุติว่าตอนนี้มีหุ้นอะไรที่เป็นหุ้น หุ้นที่เป็นหุ้น เขาเรียกอะไร หุ้น หุ้น หุ้นใหญ่ใช่ไหม ก็เช่นสมมุติอะ ที่ไมค์ซื้อแล็กมี K-Bank อะไรพวกนี้คือเป็นหุ้นใหญ่พื้นฐานดี แต่ก็ต้องดูด้วยว่ามัน มันเป็นเทรนขาขึ้นขาลง อันนั้นไว้ก่อนนะ ให้เลือกแบบนี้ก่อน อ่า สามก็ดูหุ้นที่มันมีการปรับฐานแล้ว ปรับฐานแล้วคือยังไง ตัวอย่างเช่น หุ้นอะไรดีอะ อ่ะ ตัวอย่างเช่น เอ่อ เป็นโฮมโปร อ่ะ หุ้นโฮมโปร เคยไปทำไฮ สมมุตินะ เคยไปทำไฮสูงสุด ดอยสูงสุดที่ สมมุติ ยี่สิบสี่ บาท แล้วราคาก็เคยร่วงลงมาต่ำสุดอยู่ ห้า บาทแบบเนี้ย พอ ห้า บาท มันก็จะมีดูในกราฟ ในกราฟบอกว่า ถ้าถึงจุดจุดหนึ่ง ที่เป็นค่าที่หุ้นตัวเนี้ยเริ่มที่จะเป็นขาขึ้น นั่นแหละ เราจะไปเข้า ดูหุ้นตรงนั้น เข้าขาขึ้นตรงนั้น เราจะไม่ดูหุ้นที่แบบ กำลังเป็นช่วงขาลง อย่างเช่น แร็ก อย่างเงี้ย หุ้นขาลง เพราะอะไร อ่า มันเคยไปปรับฐานแล้ว แต่ตอนเนี้ย แล้วก็ขึ้นไปดอยสุด ดอยสุดอยู่ที่ แปดสิบ เท่าไหร่วะ แปดสิบสาม บาทมั้ง ที่ว่าเมื่อกี้ดูกราฟอะ ดอยสุดอยู่ที่ แปดสิบสาม บาท ยี่สิบห้า ตังค์ ต่ำสุดก็คือ ถ้าจำไม่ผิดน่าสิบสองบาท ห้าสิบ ตังค์นะของแร็ก ของอ่าแล้วก็ ราคาปัจจุบันน่าจะอยู่ประมาณสักห้าสิบกว่าบาทมั้ง อ่าห้าสิบกว่าบาท ถามว่าเป็นขาขึ้นหรือขาลงดูจากกราฟแล้วมันกำลังลงอยู่ ถึงมันจะเขียวก็เถอะ แต่ก็ยังเป็นเทรนขาลงยังไม่ใช่เทรนขาขึ้น อ่า ประมาณนี้ นะ สามก็จะดู หุ้นปันผล หุ้นปันผลดูยังไง อ่ะมาดูตัวนี้ที่ไผ่เลือกไว้ของไผ่ อ่า ยังอยู่ไหมนะ หุ้นปันผลว่าอัพ ว่าอัพอยู่ไหนอะของไผ่อะ เนี่ยนี่ว่าอัพของไผ่ถามว่าทำไม สี่บาทสามหกไผ่ซื้อตอนสี่เอ่อสี่บาทห้าสิบหกมั้งอืมทำไมตอนนี้ไผ่ยังถืออยู่ เพราะเราดูปันผล กดคำว่ามอ เห็นไหม เห็น Y I E L D เปอร์เซ็นต์ไหม เปอร์เซ็นต์ yield ย่อมาจากปันผล ห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นที่ดีหุ้นปันผลจะต้องอยู่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ถ้าต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์กว่านั้นก็จะเป็นหุ้นหุ้นปกตินะ แต่ที่ไผ่ถือเพราะว่าเอ้ยมันปันผลดี ห้าเปอร์เซ็นต์กว่าโน ปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์กว่าถือว่าเยอะนะ เออ ตลาดยังอยู่แค่ประมาณแค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราถือเฉยๆเราก็ได้ละ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าอัพเป็นธุรกิจดี งบการเงินเขาก็ดี ใช่ไหมงบการเงินเขาไปดูงบการเงินขาดทุนเนี่ย มีแต่ กำไรจะเพิ่มขึ้นต่อปี แต่ถ้าบริษัทไหนไปดูงบการเงินแล้วขาดทุนขาดทุนนั่นแหะบริษัทนั้นเราเราก็อย่าไป เอา หุ้นตัวนี้สามารถถือยาวได้อย่างเงี้ยวาอัพถือยาวได้หรือ ที พี ไอ พี พี ที พี ไอ พี พี อย่างเงี้ยหุ้นโรงไฟฟ้า อืมไผ่ก็มีหุ้นนี้อยู่ ถามว่าทำไมหนึ่งเลยเห็นไหมเปอร์เซ็นต์ยิว Y E I L E L D เปอร์เซ็นต์หกจุดศูนย์สามปันผลหกเปอร์เซ็นต์เออถือว่าเยอะมากถูกไหมถือยังไงก็ยังมียังยังถึงพอร์ตจะแดงแต่มันก็ยังมีปันผล ถามว่าเอ้ยแล้วก็เอ่อในส่วนของกำไรก็กำไร กำไรของบริษัทก็มี เออบริษัทก็ใหญ่ แล้วโรงไฟฟ้าไผ่มองว่ายังไงอ่ะคนก็ต้องใช้ไฟฟ้าถูกปะมีแต่จะมีการโต อย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่าหุ้นดีปันผลดีถือยาวได้ ถ้าเราดูงบการเงินของแต่ละบริษัทที่เราจะถือนะ ต่อให้พอร์ตเราจะแดง ซื้อแล้วแดงแต่เราก็ยังมั่นใจว่าเฮ้ยบริษัทเนี้ย ถึงราคาจะลง วิกฤตมีวิกฤตราคาลงแต่พอถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ขึ้นเพราะว่าธุรกิจมันดี อ่า แล้วก็อีกหุ้นหนึ่งที่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตามเทรนตัวอย่างเช่น สมมุติโควิดมา คนก็จะปล่อยหุ้นแบงก์หุ้นเอ่ออหังอสังหาริมทรัพย์ ถูกปะเพราะว่ามันขายไม่ได้แต่คนจะไปเน้นพวกอ่า อะไรอะ โรงพยาบาล อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า โรงพยาบาลราชวิถีแบบเนี้ย เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของเทรนของโควิดเนี้ย หุ้นมันก็จะขึ้น อ่า แล้วถามว่าหุ้นในอนาคตหุ้นอะไรดี เดี๋ยวพอหมดโควิด หุ้นที่จะดีคือก็คือหุ้นท่องเที่ยว หุ้นอสังหา เช่น อ่า อสังหามาดูนะ แอล เอช แอล เอช ตอนที่ไผ่ดูไว้ตอนนั้นเคยซื้อมาตอนที่ซื้อมาอย่างเงี้ย เออ ตอนนั้นแค่ซื้อมาเจ็ดบาทกว่า ตอนนี้ขึ้นมาแปดบาทสี่สิบห้าตังค์แล้ว แล้วแนวโน้มก็ยังขึ้นต่ออีกนะ แนวโน้มก็ยังขึ้นต่อ นี่ก็คือวิธีการเลือกหุ้นของไผ่นะ ประมาณนี้